ก็ต้องกราบสวัสดีนะเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทย FC นะครับ แล้วผมเบนซ์เหรียญไทยนะวันนี้ เราก็จะมาประกาศรับซื้อแล้วก็ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเหรียญ1 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กันด้วยนะครับเพื่อนๆ FC หลายๆท่านเข้ามานะครับ ที่ติดตามผมมานานแล้วก็อาจจะสังเกตเห็นได้นะว่าเหรียญ2เหรียญนี้นะครับ มีความแตกต่างกันมากพอสมควรนะครับ แต่ถ้าหลายๆท่านนะครับ ยังดูไม่ออกนะครับ ก็แนะนำให้ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้จบนะครับจะได้รู้นะครับ แล้วว่าดูยังไงนะครับ ว่าเหรียญนี้นะครับเขาถึงมีราคาเล่นกัน อาจจะไม่แพงนะครับ แต่ก็มีราคาสำหรับเหรียญนะครับ เหรียญนี้เลยเหรียญขวาก่อนก็เป็นเหรียญที่ถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2520 นะครับ เป็นเหรียญที่ถูกผลิตเยอะนะครับ แล้วก็มีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกที่เป็นผู้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบสั้นแล้วก็แบบยาวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันตรงที่รายละเอียดแล้วก็ความคมชัดของเหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็จุดสังเกตก็คือผู้นะครับจะสั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญปกติทั่วไปนะที่ถูกผลิตกันในช่วงนั้นนะเพื่อเรียกว่าเอามาเป็นจุดที่ใช้แลกเปลี่ยนของในอดีต ขอบเฟืองก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม ขอบเฟืองก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ ทีนี้เนี่ยพอเวลาเจอเหรียญปกติที่เขามีจำนวนการผลิตเยอะเนี่ยเพื่อนๆ FC หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าโอ้มันจะมีราคาหรือเปล่านะครับ เนื่องจากเป็นเหรียญที่ถูกผลิตในช่วงปีพ.ศ. 2520 นะครับ แต่นะครับมันก็จะมีแบบที่มีราคาด้วยนะครับ อันนี้ก็ 2-3 บาทนะครับ ประมาณนั้นทีนี้อีกเหรียญนึง เหรียญที่ราคาเกินหน้าเหรียญราคาเกิน 20-30 บาทแน่นะครับ อันนี้ก็ประมาณ 50-60 บาทนะครับเหรียญแบบนี้คืออะไรนะครับ เพื่อนๆ FC หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ สังเกตได้ไหมนะครับ ว่าแตกต่างจากเหรียญเมื่อกี้ยังไงนะถ้าสังเกตไม่ได้นะครับ เอามาเทียบกัน สังเกตที่บริเวณเหรียญที่ด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเป็นรอยร้าวนะครับผม รอยร้าวแบบนี้เกิดจากอะไรนะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่าเหรียญแบบนี้นะครับถูกผลิตเป็นจำนวนมากนะพอมันใช้งานมากๆนะครับแม่พิมพ์เป็นตราพิมพ์ของเหรียญนะครับ ก็จะเกิดอาการสึกหรอขึ้นมานะครับหรือ เกิดอาการที่เป็นรอยร้าวนะครับ เวลาไปพิมพ์ตีเหรียญเนี่ย เวลาไปพิมพ์ตีเหรียญก็จะเกิดเป็น เหรียญบล็อกแตกแบบใน คลิปนะครับ ถามว่าหายากไหมก็ไม่เชิงหายากนะครับเพราะว่า ทุกเหรียญที่เขามีการผลิตเนี่ย1 วินาทีก็ผลิตไปได้ เกือบ600เหรียญแล้วนะครับ1 วินาที600เหรียญ นะ กระพริบตาทีเดียวเนี่ยเป็นกองเลยนะครับผม ดังนั้นอ่ะ เวลามีเหรียญ Error Coin เนี่ยถ้าไม่ได้ถูก พวกบรรดานักสะสมจะทำขึ้นมาเอง มันก็จะต้องมีอยู่เยอะนะครับอันนี้ แต่ไม่ขอพูดถึงแล้วกัน แต่สำหรับเหรียญบล็อกแตกบล็อกแตกลายแบบที่ผมเอามารีวิวนะแบบนี้ อันนี้ก็รับ เช่ารับซื้อมาจาก ในกลุ่มนะครับซึ่งลงขายไว้ประมาณ50 บาทนะครับเท่านั้นเอง ราคาไม่แพงนะครับน่าเก็บนะครับน่าเก็บกว่าเหรียญปกติแบบนี้สภาพสวยๆเองนะครับผมเนี่ยเพราะว่าเขายังมีความแปลกในเรื่องของที่เป็นเหรียญบล็อกแตก นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปจนจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคลิป กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ